ฮุนเซนมันพูดถึงผมบอกหากกองทัพไทยต้องการบุกนครวัดตามที่นายสนธิกล่าวไว้ฮุนเซนจะอนุญาตให้เข้ามาเพื่อให้สหประชาชาติเห็นว่าเป็นการรุกรานและจะใช้กองทัพทำลายกองทัพไทยคุณคิดว่ามันง่ายนักเหรอทำไมคุณไม่สะท้อนตัวคุณเองบ้างว่าคุณปกครองเขมรมาตั้งกี่สิบปีแล้วคุณยังไม่สามารถทำให้ประชาชนคุณสามารถหางานทำในประเทศคุณได้จากวันนั้นถึงวันนี้คุณเป็นอภิมหาเศรษฐีเงินทองมันมาจากไหนคุณเก่งคุณเก่งชิบหายเลยแต่คุณตอบสังคมไทยได้ไหมหรือสังคมโลกได้ไหมว่าไอ้ที่คุณร่ำรวยกันแบบเรือหายเนี่ยคุณเอาเงินเอาทองมาจากไหนก็ถ้าไม่ใช่พวกคุณและตระกูลคุณสูบเงินสูบทองจากผลประโยชน์ในเขมรแล้วก็รวบรวมมาอยู่ที่คุณคนเดียวแล้วแบ่งเศษกระดูกให้คนเขมรได้กินเขมรภายใต้การดูแลของคุณเนี่ยนะ40 กว่าปีนะไม่ได้เจริญอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวไม่ได้เจริญอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวถ้าไอ้คนที่รวยนั่นก็คือไอ้พวกคุณเท่านั้นเองแล้วคุณยังเสือกมาบอกว่าคุณจะใช้กองทัพทำลายกองทัพไทยคุณคิดว่ามันง่ายนักเหรอคุณเจ้าเล่ห์แสนกลเหมือนพญาละแวกพยายามจะยึดครองเข้ามารุกเข้ามาเรื่อยๆคุณเซนคุณเก่งใช่ไหมฮุนมาเน็ตคุณเก่งใช่ไหมคุณเรียกคนเขมรกลับให้หมดเลยดิปิดแม่งหมดเลยดีไหมพรมแดนปิดไปเลยไม่ต้องให้เข้าไม่ต้องให้ออกค้าขายพรมแดนไม่ต้องค้าแล้วก็เขมรมันเก่งนะมีเพื่อนบ้านอย่างคุณเนี่ยไม่มีดีกว่าประเทศไทย